โอ้ย
เห็นนมด้วย
เหมียวซ่ากับกองทรายที่รัก
เห็นนมด้วย นอนเกือกกิ้งอ่ะ แล้วไปจับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กลางถนนเลยลูก เขากำลังจะสร้างถนนใหม่ หนูก็ทำเงาเงา เงาเงา นั้นอย่าบังสิดูขา <laughs> เดี๋ยวจะขี้เปล่าเนี่ย มันเย็นมากเลย คุณหญิงเหมียวขา เงาเงา เงาเงา โอ้ยมีความสุขมีความสุข แสนสุขใจ
ขาเปื้อนทรายนี่
ช่างเขาช่างเขา
<laughs>
แสนสุข